ก็ติดอยู่
โอ้
แล้วว่า อั่น เรื่องที่ว่าเลามีผู้บ่าว อ่า แม่นอีหลีบ่
เอาแล้ว
แม่น ตัวนี้ตอบให้เลย แม่น ตัวนี้ขอ
อื
แม่
ตอบเลย
ม
แม่นเนาะ ความจริง
โดย โดย
อ่า
แล้วกินอยู่นำกันแล้วบ่คุมื้อนี้
ว้าว เราถามแล้วจนยิ้ม
<laughs>
<laughs>
<laughs> อันนั้นเพิ่นก็นอนอยู่ตูบน้อยหั้นแหละ
อื
นอน
เพิ่นอยู่นำกันแล้ว
ม
อ๋อ
โดย
จั่งพอแล้วข้อยถามเมื่อกี้นี้ว่าเพิ่นน่ะมีแฟนแล้ว
เอาแล้ว
ข้อยเข้าสองเทื่อแล้วเดะ เข้าไปหาน้องปูปลาแต่ว่าน้องบ่อยู่ข้อยก็เลยกลายไป
เจ้าว่าสิมาจีบลาวบ่
บ่ดอก <laughs> ข้อยมาถาม ข้อยได้ถามข่าวคราวนี่แหละเป็นจั่งใดซุมื้อนี้ว่าเลาว่าเลามีแฟนแล้ว
เออ เออเรามีแล้วเพิ่นอยู่นำกันได้แต่โดนแล้วบ่น้องล่ะ
อ๋อ ข้อยว่า
เป็นเดือนแล้วอ้าย
ได้เป็นเดือนแล้ว
คนอยู่ไสผู้บ่าวเพิ่น
โดย คนสิม
คนอยู่โพนสิม
อืม
โดย
ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ไสผู้บ่าวน่ะ
เพิ่นไปขายเครื่องนำแม่บ่ เพิ่นไปขายเครื่องนำแม่
ไปขายเครื่องนำแม่เพิ่น อายุเท่าใดผู้บ่าวน่ะ
ยี่สิบสองปี
ชาวสองปี
อ๊าเต๊อะ สาวสอง
หลานพ่อแพทย์แน่น่ะเนาะ
แม่น
ส่ำหลานพ่อแพทย์นี่
จั่งใดคือว่ามักรักกันน่ะ
เราก็บ่รู้นำเพิ่นดอกเนาะ เพิ่นก็บ่จัก
เอาแล้ว
แหละ
ว่า
คือกัน
อายุสาวสองปี มาอยู่นำกันแล้ว
แล้ว
โดย
ขออนุญาตถามแม่เจ้าอายุจักปีแล้วซะ
สี่สิบ
เอาแล้ว
โดย
อืมอายุบ่เกี่ยวบ่บอสเอ้ย
<laughs> ขอเพียงใจเดียวสองหนึ่งร่วมกัน
แม่น
เออโดย
เว้าจนน้องปูปลาหัวล่ะ
อืมโดยโดยเอ้าดีใจนำคันเพิ่นฮักแพงกันก็เนาะ
ดีใจ ดีใจแล้วบ่บอสเอ้ย
แต่ว่าเรื่องแบบว่าเว้าตามฮีตตามคองเรียบร้อยแล้วบ่น้องล่ะ
ยังยังเพิ่นยังโฮมเงินกันอยู่ติ น้องก็บ่รู้คือกันเดะตัวนี้เพราะว่าน้องบ่มักยุ่งดอกเรื่องของเพิ่น
อืม
อืม
อา
บ่มักยุ่งเรื่องของเพิ่น
น้องสิบ่ค่อยยุ่ง
เจ้าบ่ยุ่งเรื่องของเพิ่น
โดยเรื่องไผเรื่องมัน โดย เรื่องของผู้ใหญ่น้องบ่ค่อยช่วย
เจ้ายังบ่ใหญ่บ่
โอ้
<laughs> โอ้ยลม
ลมมาแล้ว เว้าง่ายง่ายบ่อยาก อ่า ยุ่งเนาะ ถ้าเราถามจู้จี้หรือถามอันนั้นนี้เพิ่นก็สิร้ายเนาะ
โดย
อ่า เราบ่ค่อยยุ่งเรื่องของเพิ่นว่าซั้นซะ
แม่นเอาบ่ยุ่งดีกว่าเนาะ
แม่น
อาพี่น้องเอาเบิ่งเอาขนมมาให้น้องก่อนกิน
อืม หนาวบ่มื้อนี้
หนาวบ่
โดย
เริ่มแล้วไดนี่
อืม
เดือนสิบเอ็ดออกมานี่เริ่มเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ตั้งแต่มื้อวานนี้ อ่า เดือนสิบเอ็ดออกใหม่สองค่ำมื้อนี้ก็ได้
ลงเรือหลิ้นบ่ม่วนแหล้ว
เป็นแนวใดคือว่าบ่ม่วน ลมหนาวบ่อ๋อ
มันมันหนาว
เจ้าปั่นกันผู้ชองธงเด้อกับหมู่เจ้าน้องหล่ะเอ้าธงยาง
อืม
ใจ
ขาดแล้ว
โอ้ พู้น โหดอีหลี
เอ อ
คือเป็นจั่งซี้
โอ้ลมครับ
มื้อนี้บ่ได้ไปโรงเรียนบ่น้อง
แม่
มื้อนี้วันครูอ้าย
อ๋อ
อาจารย์ให้พัก
อืม
วันครู
มื้อนี้วันศุกร์เนาะ
เอ้า
เจ้าไปมอบดอกไม้แล้วบ่จ๊ะ
บ่แม่นวันเจ็ดตุลาพู้นบ่แต่เก่า
น้องก็บ่รู้คือกัน อาจารย์ไปรวม
อ๋ออาจารย์เพิ่นไปรวม
อาจารย์ไปประชุม
ไปประชุม
นะ
วันพฤหัสเพิ่นติเข้า เพราะมันสิฮอดวันครูแล้ว แล้วก็เพิ่นก็ให้พักก่อนบ่เฮ้ย
เอ้าเจ้าเอิ้นแบบนั้นบ่เอิ้นหมู่เจ้า
อืม
โดย
เอิ้นจำผัวกับเมียซะเนาะ <laughs>
เอิ้นเฮ้ยบ่
เอิ้นเฮ้ย
อืม
ลมมะลิมานี่เนาะเบิดผล
มื้ออื่นก็วันเสาร์มื้อก็วันอาทิตย์วันพฤหัสที่เคยไป
เอาแล้วว่ะ
อ้า
<chuckles>
วมันมันถนัดเดี๋ยวนี้แหละ
เออ
ลางเทื่อก็เอิ้นมึงลางเทื่อก็
โอ้ธรรมดาหมู่คู่กันเนาะ
อืม
แต่ว่าเรื่องอันนี้ก็ พ่อแฝดยังอันนั้นอยู่ใด
เรื่องตัวใดพ่อน้องแพท
ยังข้องใจอยู่ว่าเลาลงเอยกันด้วยแนวใดหั้นนะ
เรื่องผัวเมียนี่บ่
แม่น
อืม
เสน่ห์เลาแรงได้สิบอกให้
เนา
เอาแล้ว
เสน่ห์เลา
ะ
สำพ่อจันบอยจังยัง
แรง
ทั้งเสือบ่
มาจีบเนาะ
ผู้บ่าวเลาตอนแต่กี้บ่อ้ายอันนั้นน่ะ
<chuckles>
อาหยัง
เล่าให้ฟังเลยก็ได้
โดย
เออๆ
ตอนตอนนั้นเนาะน้องไปขายถ่านกับอีแม่โอ๊ยมึงเข้ามาใกล้ก่อน
มันบ่ได้ยินเลย
ตอนนั้นเราไปขายถ่านแล้วก็แล้วก็น้องน่ะนั่งในดอดตอนแต่เก่าตอนยังน้อยแหละจำได้อยู่อ้ายน่ะเลาขี่รถมาแง่เลาขี่กายเนาะเลายิ้มใส่อีแม่พอแล้วคราวหนึ่งเลาเลี้ยวกลับมาคืนเลาว่าข้อยมักเจ้าเด้อเลาว่าเอ้า
อืม อ๊
เอาแล้ว
เอา
า
เขาว่า
เลย
โต้
คือเป็นแนวนี้เขาว่า
ไผบอกแนวนั้น
อ้ายอันนั้นแหละ
ผู้บ่าวเนาะ
ผู้บ่าวนะ
แล้วก็เขาก็จีบกันแล้วก็บ่โดนแล้วก็อีแม่อีแม่บอกเลาว่าบ่มักกันแล้วก็ไปผูกคอตาย
อ๊
เอา
เอาแล
าโต้
แล้ว
หม้องเรือนเสาเด้มึงเรือนเสาปลาไก่เด้มึง
้ว คือว่าแนวนั้นบาดนี้
คือ เป็นไปได้บาดนี้
เขินข้อย
<laughs> เออแล้วก็ได้ยินสาเด้มึงเขากุ๊กกี้ก็รู้เด้เฮ้ยตัวนั้นเขากุ๊กกี้เขาจิหมี่จะหม่ำเขาจักมาเลยว่ะว่า
เออ
แม่นบ่
อ้ายน่ะผูกคอตายแล้ว
อ
เอาแหละ
ผูกนำหม้องอ่ากกมะม่วงหม้องเขาเจ้าแม่เฒ่ามึงไปย่ามึงบอกไปหูดยานางแถวนั้นแหละแล้วผูกแถวนั้นแหละ
ืม
อืม
อา
แถวบ้านนาคำบ่
โดยลงนะคำละเก่าล่ะ
อื
โอ้ อยู่ในดอนแถวนั้นบ่
ม
บ่ธรรมดาเอื้อยเพ็ญเนาะ
ธรรมดาที่ไหน
ธรรมดาเดะเลา
เสน่ห์แรงอีหลี
เนี่ยครับ
เลาหน้าขาวได๋
แม่นเลาเฮ็ดสาวขึ้นเด้ซุมื้อนี้เนาะ
แม่น
ถ้าเราอยากได้บ่ยากอีแม่นะเราทิวใส่บัดหนึ่งก็ได้แล้ว
เอาแล้ว
บ่แล้ว
เอาแล้ว
คือเว้าแนวนั้นพอแพทย์จะไปกายใกล้เด้
ถิวใส่บัดนี้
พอแพทย์เช็ดโลดบาดนี้
จะทิวใส่เสร็จบาดนี้
พอแพทย์เช็ดแท้
เรามีมนต์บ่จั่งว่าแนวนั้น
ก็บ่รู้คือกันแหละคือเราเว้าว่าแม่เฒ่าเลามีเสน่ห์ไก่แม่ผักบ่คือว่า
ๆอืม โอ
เสน่ห์ใกล้ไม้พัก
้
แม่เฒ่าเลามี
โอ
แบบใด้เดะบาดนี้ เสน่ห์ใกล้ไม้พัก
พอแพทย์ก็บ่จัก
ถิววิดใส่แล้วแม่นมักโลด
เอาแล้วเจ้าจะทิวใส่ข้อยเด็ดขาดพ่อแพทย์
เจ้าจะถิวเด้ เอาเลย
<laughs>
เมื่อเขาเว้า
ฮะ
เออ โต้
เออข้อยหากะรู้อึ้งทึ่งเสียวไปเลยเนาะ
อึ้งทึ่งเสียวไปเลย
แปลก
เออ
อัน
แต่วัยรุ่นก็มักเลาหลายเดะแต่น้องอยู่น้องเห็นอยู่เจ้ามักหลายอยู่
อืม
เออ
อืมน้องปูปลา
ไผสิบ่งึด เอ้า
ขนาดเราเบิ่งงามหนึ่งเขายังบ่มัก
เลาอายุสี่สิบแล้ว อายุสี่สิบแล้วบัดนี้ผู้บ่าวว่าซาวสองปีหั้นนะ
เอาแล้ว
<chuckles>
คือเป็นตางึดแท้เนาะ
งึดได๋
พอน้อยพอแพทย์เข้าไปแป๊บเดียวยังว่าบอกมักลาว
บ่โอ้
เฮ้ย
หยอก
ปาน
เว้า
ซื่อๆหยอก
นั้นติ
หยอกพ่อแฝดจนอันนั้น
ๆๆๆ
จนเรายอม
เออ
เออบ่เป็นหยังเนาะว่าตัวได้เป็นเดือนแล้วเนาะแต่ว่าทางอันฮีตคองก็น้องบ่รู้นำเนาะ
บ่รู้ของเพิ่นดอกบ่มักสอดอก
เออ
อืม
โดยๆๆ
เอ้า สมมุติว่าน้องเว้าส่ำนี้นี่ แม่รู้นี่เพิ่นสิบ่ร้ายบ่น้องหล้า อันนี้ก็บ่รู้เนาะ บ่ยังบ่จัก
รู้รู้รู้
รู้บ่
บางทีก็รู้แหละ
อ๋อ
โอ้ยเราบ่ฮ้ายดอกแล้วเราเข้าไปบ่หั้นเรายังบอกว่าเรามีแฟนแล้ว
อืม
เออ เลาบอกอยู่
อืม
อาเราก็บอก
ความหมาย
แล้วก็ว่าเรามีแฟน
กับปากเราแต่เราบ่ให้ถ่ายซื่อ
เลาว่ามี มีแฟนแล้ว มีผู้บ่าวแล้วเลาว่า
ๆอา
แต่ว่าบ่ได้ถามว่าอายุเท่าใดกี้นี่
อืม
ข้อยนึกว่าเลาเว้าหยอกเดะ แต่เลามีอีหลี
มีอีหลีได้ยินน้องปูปลาว่าเล่าแล้วเนาะ
อ๋อ
อื ม
โอ้โฮ มันบอกเราถ่ายกล้องก็เป็นจั่งซั้นมันคือเซ็นจั่งซั้น
หืม
น้องอัน
ลมพัด
อยู่โรงเรียนมใดแล้วน้องล่ะ
มหนึ่ง
มเดียว
ม. หนึ่ง
อ๋อนี่
มเดียว
<chuckles>
มเดียว
เอ
สามโมเลย
อ โดยๆๆปัดโธ่เนาะอึ้งเลยได้ยินน้องปูปลาเล่าเนาะ
อึ้งเลยข้อย
ทางเราล่ะติดใจเรื่องที่ว่าเอื้อยเพ็ญว่าร้ายลูกจนว่าบ่ให้ลูกกินข้าวแล้วแต่ว่าน้องบ่อยากเว้ากลับมาเนาะ
เพราะมันเป็นเรื่องเก่าเก่า
แม่น
โดยโดยโดยบ่เป็นหยังเนาะแต่ว่าคุ
แล้วน้องก็เลยบ่อยากเว้า
อืม
มื้อนี้ก็ทางน้องก็ปกติคืนมาดีกันกับแม่แล้วเนาะหรือว่าจั่งใด
มันก็มีบางมื้อก็เลวกันอยู่แต่น้องเขาน้องนั้นอันนั้นพอตู้เพิ่นอยู่ต่างประเทศเพิ่นให้บ่าวต้าซื้อข้าวมาให้แล้วเป็นข้าวเจ้ากับหม้อหุงข้าว
อื
โอ
ม
น้องก็เฮ็ด้กินเองแหละหิวก็
ซุมื้อนี้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเองบ่น้องหล้า
อืม เฮ็ดกินไผกินมัน
บ่ได้อั่น อันนั้นกับแม่เนาะ
เออ
แม่เพิ่นก็สิอยู่กระตูบเนาะ
อืม
เพิ่นก็อยู่กับ
กับแฟน
สามีแฟน
แต่น้องน้องก็บ่ได้เว้าดอกว่าสิบ่ให้แม่ขึ้นไปนอนเทิงเรือนน้องก็ให้นอนคือเก่าแต่ผู้บ่าวเลาน้องบ่ให้นอน
สามีใหม่ ให้นอนคือเก่า โอ
โอ้
้
บ่ให้นอนได้เทื่อมันผู้บ่าวอายุยี่สิบสองเทื่อลงเจ้าเดะซั้นเนาะ
ความเหนียวมาหว่าแล้ว
<chuckles> เอาอีหลีน้องหล้าเจ้าใหญ่แล้วเจ้าระวังตัวเด้ออันนี้ก็อ้ายบอกด้วยความหวังดีเนาะเออ
เตือนเตือนเตือน ก็คือเตือนน้องหล้า
แม่น
อืม
อืม
เพราะว่าเจ้าก็เริ่มใหญ่ขึ้นคุมื้อแล้วเดะ
แม่นก็อันนี้ก็ถือว่าถูกเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ที่น้องเพิ่น
บ่ให้ทางแฟนแม่ขึ้นนอนเรือนเนาะ
แม่น แม่น ก็
แม่น
แบบว่านี่ก็ถือว่านั่นอยู่พ่อแพทย์ว่า
เป็น ระวังไปในตัว
ระวังไว้ในตัว
แม่น
อืม
เวลาเจ้านอนกลางค่ำกลางคืนก็ล็อกเรือนล็อกชานดีอยู่บ่
หลอกวางดอกห้องนอนแล้วก็นอนแหละแล้ว
อืม ดอกเจือ
เออ
แต่ว่าแฟนของเลานี่สิมาทุกมื้อบ่ มาอยู่คุมื้อ
มันนอนอยู่หั้นแหละคุมื้อ
อ๋อ
อืม
นอนทั้งวันทั้งคืนเลยนะ
บ่ นอนแต่ตอนคืน
มื้อนี้คือว่าเลาไปเฮ็ดเวียกบ่เฮ้ย กลางวันเลาก็นอนมื้อนี้เลาไปขายเครื่องนำแม่เลาอยู่หนองเต่า
เอ ออายุแค่ยี่สิบสองปีหล่อส่ำบ่าวจ้อยบ่ฮะ
เลา
<chuckles> อะถามหล่อหล่อส่ำส่ำบ่าวจ้อยบ่
ล่ะใช่ไหม
จัก บ่มักสังเกตเพิ่นดอก